ไปไหนแล้ววะ ไปละไปละไปละไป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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาละเอาละพวกเรา เอาละ หลบหลบตรงนี้หลบตรงนี้ใจเย็นอ๋อ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยโอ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 ้ยเกิดอะไรขึ้นพวกเราโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอะไรอ่ะตะกี้เนี้ย งงเลยพวกเราไปกันเลยโอ้ตกใจเหมือนกันนะเนี่ยฮัลโหล ไอ้อะไรอ่ะฮัลโหลโอ้โอ้โอ้ no no ตัวอะไรอ่ะ ว้า อาจจะเก เย่ถึงแล้วพวกเรา ถึงแล้วไงต่อไอ้ เฮ้ยถึงแล้วไงต่อพวกเรา อ๋อนี่พวกเราไปทางนี้พวกเรามาแล้วตามอ้วนมาเลยเร็ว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  อาจจะเกจะเก มาเด้ฮัลโหลนี่นะครับผมกดตรงนี้เปิดประตูเข้าไปเลย เข้ามาแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรอะฮัลโหลเข้ามาแล้วเฮ้ย เฮ้ยอ๋อพวกเราออกมาข้างนอกแล้วพวกเราตรงนี้เขาให้พวกเราทำอะไรนะ อ๋อเข้าใจละพวกเรา มาเห็นไหมเขาอ่านว่าอะไรเอาช่วงมันก็ลงมาเลยก็โตไอ้สมัยเราก็ลงมามาแตงโอเคนั่นแหละตามนั้นเลยเดี๋ยวพี่พาไปโอเคพี่เข้าใจคนเดียวพอ <laughs> ไปเร็ว <laughs> ไปไปไป ไปตามพี่มาเลยน้องๆมาเลยแล้วอ่าฮะ อ่าฮะ น่ากลัวเหมือนกันนะพวกเราโหภาพนี่แจ่มมากภาพนี่สวยงามเลยล่ะอ๋อ ยังโหดเลยภาพอะ <laughs> ไฟแช็กน้ำร้อนลวก <laughs> เร็ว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 อ๋อนี่มันสวนสนุกร้างนะพวกเราใช่เลยล่ะ <laughs> อ่าฮะ อ่าฮะ ฮะใครจะเล่นม้าหมุนคนละอันเลยนะ <laughs> ไม่ใช่เวลาเล่นพวกเราตอนนี้ เฮ้ยเสียงยังหลอนเลยดูเสียงเพลงดิ โซล่าระวังนะ อ่าฮะมันชอบหิวโซล่าด้วย มันจะกินโซล่าคนแรกแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะม้าหมุนติ้วติ้วหรือเปล่าแน่นอนน่าจะใช่ล่ะพวกเรา ไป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 เร็วเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะติดอะไรสักอย่างนะพวกเรา อย่าไปโดนม้าหมุนนะพวกเราใช่ไหมใช่ม้าหมุนปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังนะ มาลงมาตรงต้นหญ้านี้ฮัลโหล ไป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 ระวังตายนะ นั่นไงบอกแล้วอย่าเข้าไป เดี๋ยวมันฟาดนะไอ้สวนสนุกนั้นน่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วตามพี่มาเลย อ๋อเหมือนโซล่าจะตายนะเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าแล้วกันนะตรงข้างหน้าหมู่บ้านหรืออะไรสักอย่างนะหมู่บ้านหรือเปล่าวะไม่ใช่ว่ะพวกเราอ่าฮะ นี่แหละ ถึงแล้วถึงแล้วเร็วเร็วรวมตัวกันตรงนี้พวกเราหน้าบ้านตรงนี้เลย <laughs> รวมตัวหน้าบ้านกันตรงนี้เฮ้เฮ้เฮ้มายังพวกเราครบกันแล้วนี่โอเคเหมือนว่าตรงนี้นะครับผมขอให้พวกเรานะครับผมต้องให้กดสวิตช์นะครับผมสามจุดนะพวกเราสามจุดหรือเปล่าวะ ถ้าจะใช่แหละ นะโอเค กดยัง โอเคมาเลยตามมาเลยมาเร็ว รออยู่นี้นะเฝ้าหน้าบ้านให้ฉันด้วยทุกคน รอตรงนี้เดี๋ยวฉันเข้าไปกดให้เองฮัลโหลไปอ้าวนั่งไงวะเนี่ยฮัลโหลมาแล้วชึบชึบชึบ โอเค กดยังโอเคเปิดสวิตช์แล้วพวกเรา ไปกันต่อเร็วจุดที่หนึ่งจุดที่สองไปแล้ว น่าจะสามจุดหรือเปล่านะ น่าจะใช่แหละพวกเราตอนนี้เราต้องเข้าไปกดในถ้ำนะแน่นอนตรงนี้มันมีถ้ำพวกเราไปกันเลย
อ่ะให้ถ้ำนี้จะมีอะไรไหมเนี่ย
ไม่กลัวหรอกไปเลยไปเลยลุยไปเลยมาแล้วล่ะอ้วนมาปราบผี ขบวนการปราบผีโป้งชึงมาแล้วฮ่าฮ่าอ่ะหอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเอาล่ะโอ้ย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 โหขนลุกสู้เลย เอาเปิดสวิตช์แล้วพวกเราได้แล้วขึ้นไปเร็วเร็วเร็ว ไปละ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 มาละ รออยู่ข้างบนกันนะอ้วนมาแล้ว อ้วนผู้เสียสละ ทางไหนทางออกวะเนี่ยฮัลโหลทางออกอยู่ไหนฮัลโหลรอกันทางออกไปเนี่ย
จะเกยจะเกยจะเกยอ้วนมาแล้วแหละเฮ้ยเย่
ประตูเปิดแล้วเหรอแน่นอนแล้วล่ะ
อ่ะฮะ
ไปไปกันต่อพวกเราเร็วระวังนะระวังให้ดี โอ้โหทางก็มืดตื้อเลย
มืดเต๋อทำไมมันมืดเต๋อทำทำทำถ่ายได้ได้ได้ฮ่าฮ่า อ่ะเฮ้ย
ชึบ นี่ตรงนี้เขาบอกว่าให้พวกเราไปหาเลื่อยมาพวกเราไป เราต้องไปหาเลื่อยแล้วล่ะ เลื่อยตรงไหนแน่นอน ตรงนี้อาจจะเกยนี่เขาว่าไงเขาบอกให้เราปิดสวิตช์พวกเราเราปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อน ชึบปิดแล้วปิดแล้วโอเค ชึบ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 ปิดตรงนี้ด้วยเหรอ ชึบถ้าเราไม่ปิดล่ะถ้าไม่ปิดจะเป็นไร ก็เลยขึ้นไปดิเดินไปดิ เดินไปเฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
ฮัลโหลวันดี อ้า ฮัลโหล อ่าฮะอ่าฮะจบเลย
อ่าฮะ อ่าฮะอ้วนวิ่งไกลเลยทีนี้อ้าวอ้วนกลับมาไหนเนี่ยโอ้โหรออ้วนด้วย
ฮัลโหลอ้วนอยู่คนเดียวอ้วนกลัวฮัลโหล ไปละไปละอ๋อ
เพ่นป่าราบเลย
ฮัลโหล
แล้วอ้วนอ้วนมาแล้วอ้วนมาถึงแล้วอ้วนมาถึงแล้วอยู่ที่เดิมกันไหมเนี่ย ปิดสวิตช์ตรงนี้ ปึ๊บเอาปิดสวิตช์แล้วโอเคเอาให้เราเข้าไปเอาเลื่อยเฮ้ย เห็นไหมใครมีใครเห็นบ้างเนี่ย ไปเอาเลื่อยมาเลื่อยตรงนั้นน่ะนี่ไงเลื่อยเก็บมาแล้ว ฉันได้เลื่อยมาแล้วไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแหละมองอะไรไม่เห็นเลยฮัลโหลไอ้ไอ้มองอะไรไม่เห็นเลยมีใครมองอะไรเห็นบ้าง ฮัลโหล ตรงไหนเนี่ยฮัลโหล มองเห็นแต่โซล่าว่ะ โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยพวกเราเราได้เลื่อยมาแล้วทำไงอะ ไอ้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 ใครก็ได้ลงไปเปิดไฟดิฮัลโหล ฮัลโหลไหนวะทางลงอยู่ไหนอะ เฮ้ยเจอแล้วโอเคเปิดไฟดิเปิดไฟมองไม่เห็นเปิดไฟก่อน เออเปิดไฟแล้วโอเคขอบใจมากไปพวกเราได้เลื่อยมาแล้วไปกันเลย ชึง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 ได้เลื่อยมาแล้วได้เลื่อยมาแล้วได้เลื่อยมาแล้วตามมา เร็วนี่หรือเปล่าชึบ โอเค มาแล้วพวกเรามาครบกันแล้วไปแล้วตามมาแล้วมาชึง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 ความน่ากลัวยังไม่มีหมดนะครับผมพวกเรายังมีอีกเยอะไปทางไหนดี ทางนี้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  ชึง ชึงชึง เฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอาละเอาละ เฮ้ย เสียงเหมือนอะไรอะเสียงอะไรอะ เสียงเหมือนรถมอไซค์หรือเปล่า สตาร์ทรถหรืออะไรสักอย่างถอยดิโซล่าอย่าเกะกะฉันฮัลโหลทางนี้ทางนี้ทางนี้หรือเปล่าทางไหนอะ ทางนี้ทางนี้พวกเราไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามเลยมันมาแล้วฮัลโหลวันเดย์มาแน่อาจจะเกย
อ่าฮะมาแน่ มาแน่ มาเลยฮ่าฮ่าอ่าหวัดดี อ่าฮะ
พวกเราไม่มีใครกลัวทั้งนั้นไปไปทางนี้ โอ้ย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 โอ้โหตกใจเลยดุงขี้เลยพวกเรา <laughs> ดุงขี้เลย เฮ้ยตรงนี้เหมือนว่าเขาจะให้ลงไปเอาเลื่อยหรืออะไรเนี่ยไม่ใช่เลื่อยแล้วหมดเลื่อยแล้ว ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เหมือนว่าให้เอาค้อนนะพวกเรามีคนเก็บค้อนไหมยัง เฮ้ยติดแล้ววะฮัลโหล เฮ้ย อ้าวอ้วนติดอะไรเฉย มาแล้วพวกเราอ้วนเก็บค้อนได้แล้วไปกันต่อเร็ว ปึ๊บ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  เอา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 โอ้ยเปิดไฟให้อ้วนหน่อยไอ้อ้วนติดวะ
ไอ้อ้วนติดฮัลโหล
อ้วนตัวใหญ่เกินฮัลโหลเอาให้โทษทีฉันกินเยอะไปหน่อย ออกไงวะเนี่ยฮัลโหล ออกไงวะเนี่ยฮัลโหลเอาแหละ เฮ้ยออกมาได้แล้วพวกเราเปิดไฟคนนึงดิไม่มีคนเปิดไฟเหรอ ไปไปเร็ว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 ได้ค้อนมาแล้วพวกเรา โหยังหลอนเลยพวกเราโอ้โหไอ้อ้วนเสือกตัวใหญ่อีกนี่ห้องอะไรเนี่ย นี่ห้องอะไรพวกเรา เฮ้ยเขาไม่ได้ว่าอะไรเฮ้ยมีปืนด้วยพวกเราโอ้ย
อ่าฮะมีปืนด้วยเหรอเนี่ยฮะรอกดซื้อปืนดิ อ่าฮะอ๋อ
ไม่ซื้อมั้งอ่าฮะสี่ร้อย Robux ไม่ไหวไปดีกว่า ไปแล้วพวกเราไปกันต่อเราได้ค้อนมาแล้วไปขึ้นไปข้างบนเลยวิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วไปไปไป เร็ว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 ตามกันมาเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องนี้อย่างหลอนเลย ทางนี้ทางนี้ทางนี้พวกเราทางไหนวะทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้เอามาตามฉันมา ถึงซ้ายขวาวะทางนี้ ไม่ใช่ทางนู้นถูกแล้ว นี่ไงห้องนี้แหละทุบไปเลยชึบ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  ชึบโอเค เอาละ เอาละทางรอดของพวกเราเปิดดิเฮ้ยมันไม่เปิดวะ ทุบดิทุบไปอีกทุบไปอีกทุบได้เปล่าทุบดิเออได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคโอเค ถอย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  ถอยหน่อยถอยหน่อยโหลนี่คืออะไรกระโดดลงไปเลยเย้
โอเค
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นพวกเราที่นี่ที่ไหนอะฮัลโหลเราอยู่ที่ไหนกันแล้วโอ้ย เฮ้ยมันมาแล้วพวกเราแล้วจัดการมันทุบมันดิทุบทุบพวกเราทุบทุบช่วยกันแล้วช่วยกันคนละมุมทุบมัน
โอ้ยปีศาจอ่ะฮะนี่คือปีศาจตะขาบหรืออะไรไม่ใช่ดิแมงสาบหรือแมงกุจิแมงกุจิหรือเปล่า
ทุบไปเลยพวกเรามันเขียนว่าทุบอย่างเดียวทุบเข้าไปทุบทุบทุบ
มันซ่าเหรอมันซ่าเหรอ
ทุบไปดิทุบทุบ ทุบ
เราทุบพวกเรา
ทุบทุบเอาค้อนทุบทุบทุบมันทุบที่ตัวมันนะพวกเรา ถ้าทุบที่ตัวมันมันจะหยุดเอาดิทุบแล้วล่ะทุบแล้วล่ะ
ยังไง ยังไง ยังไงเอาดิ
คุยกันดิช่วยกันทุบนะ
อ่าฮะอ่าฮะทุบแล้วล่ะทุบมันใหญ่เลยพวกเรา
เฮ้ยได้แล้ว เหมือนจะได้แล้วพวกเราเข้ามาเลยเข้ามาตรงนี้แล้วอยู่ไหนกัน ตรงหน้ารถนี่รถบรรทุกนี่ฮัลโหล รวมตัวกันตรงนี้เร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ่าฮะเร็ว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 ตามเข้ามาอ่าฮะ อ่าฮะเปิดไฟด้วยมองไม่เห็น
แล้วโซล่าเรียกเพื่อนมาเร็ว โซล่าเรียกเพื่อนมาก่อนเร็ว มากันยัง มากันแล้วไปเร็วตามมา มาเร็วมาเร็ว ไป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  มาตรงนี้ ตามมานี่เร็วฮัลโหลนี่ไงประตูทางออกพวกเราแล้วแย่พวกเรารอล่ะโอ้โห จบแล้วล่ะพวกเราโอ้โห เท่จริงเลย ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ชอบใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมพวกเราขอตัวไปก่อนละบ๊ายบายครับ
Yeah.